สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภความรักนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำเนาะไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ10ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คุณจะเจออะไรบ้าง ในเรื่องราวของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักค่ะ เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของคุณเลยนะคะ คุณได้เป็นไพ่4เหรียญค่ะ ไพ่4เหรียญเข้ามาในตำแหน่งตัวตน ความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เหมือนตัวคุณกำลังกลัว กลัวอะไรบางอย่าง กลัวที่จะเสียใจ กลัวที่จะผิดพลาด กลัวที่จะผิดหวังนะคะ ตัวคุณเหมือนกับ กำลังคิด หาวิธีนะคะในการ พัฒนาตัวเอง แต่ยังไม่กล้าที่จะลุกเดินออกไปทำนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับอยู่ในความคิดของคุณนะคะนะ คุณคิดแล้วคิดอีกนะคะ คุณคือใจหนึ่งก็อยากจะก้าวออกไป ใจหนึ่งก็อยากจะทำ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวความผิดหวัง กลัวว่ามันจะผิดพลาดนะคะ ตรงนี้เนาะ ตัวคุณเหมือนกับ กำลังใช้สติอย่างมากๆในการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะคะเนาะใช้สมองอย่างมากเลยนะคะ จะทำยังไงดี เพื่อที่จะให้ตัวคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความคิดความรู้สึกความคิดของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีความกลัวนะ แต่หมายมองว่าคนเราค่ะ ถ้าหากว่าก้าวผ่านนะคะ ความกลัวในจิตใจของตัวเองได้นะหมายมองว่ามันจะเป็นแรงผลักดันแรงฮึดนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ย ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเขาเรียกว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้น อย่ากลัวค่ะ บางครั้งบางที สิ่งที่เรา จะทำอ่ะมันอาจจะถูกหรือว่ามันอาจจะผิด มันอาจจะประสบความสำเร็จหรือว่ามันอาจจะผิดหวังแต่อย่างน้อยอ่ะสิ่งที่คุณได้กล้าที่จะทำกล้าที่จะเปิดโลกของตัวเองกล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองอย่างน้อยๆอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่มันก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลยถึงผลลัพธ์ออกมามันอาจจะได้แค่1 2 3มันอาจจะไม่ได้เต็ม10แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วผลลัพธ์นั้นมันคือ0เนาะตรงนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะติดลบก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังได้ประสบการณ์ยังเขาเรียกว่ายังได้รู้ว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วมันจะมีผลเป็นแบบไหน คุณก็ยังได้ประสบการณ์คุณยังได้เรียนรู้กับมันนะคะอย่าเสียดายอย่ากลัวนะคะตรงนี้เนาะ ในเรื่องราวของการงานนะคะการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าไม่ขึ้นมาเลยไม่ขึ้นมาเลยนะคะไพ่ไม้เท้าเนาะแต่ว่านะคะการงานของคุณ ตัวคุณนะคะ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวที่จะเริ่มงานใหม่คนที่นะคะตกงานอยู่หรือคนที่ว่างงานนะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณมีความคิดแหละที่อยากจะ อาจจะอยากทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะหรือว่าอยากจะ เปลี่ยนแปลงสายงานนะคะแต่ตัวคุณเหมือนกับว่า กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวว่ามันจะ ผิดหวังกลัวว่ามันจะเจ๊งกลัวว่ามันจะเขาเรียกว่าไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งนะคะตรงนี้หมายมองว่า สิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ย ลดระดับความกลัวลงไปได้ก็คือการศึกษาหาความรู้หาข้อมูลในสิ่งที่คุณจะทำถ้าหากว่าใครที่จะลงทุนร่วมหุ้นนะคะตรงนี้หรืออยากจะเปิดกิจการเป็นของตัวเองนะคะก็ เริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้นะคะในสิ่งที่คุณจะทำก่อนนะคะเมื่อเรา ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เราจะทำศึกษาการตลาดศึกษาสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าความเสี่ยงในการลงทุนนั้นให้เขาเรียกว่าให้ดีให้ครบถ้วนให้ครบถ้วนกระบวนความให้รอบรู้ให้มันรู้ลึกรู้จริงๆก่อนนะคะตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวคุณในการสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างกิจการของตัวเองได้ตรงนี้นะคะเนาะหรือนะคะใครที่อาจจะเขาเรียกว่า ทำเขาเรียกว่าตอนนี้เป็นลูกจ้างเขาอยู่เนาะหมายมองว่าตัวคุณก็ยังสามารถที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปได้นะคะ งานที่ทำประจำอยู่ให้ระมัดระวังความผิดพลาดนะคะณจุดเดิมๆของคุณที่เคยผิดพลาดเนาะตรงนี้ก็ต้องตรวจทานให้ดีนะคะหรือคุณอาจจะเขาเรียกว่าได้รับมอบหมายงานจากคนที่ทิ้งงานนะคะ หรือนะคะการที่ทำงานเป็นกลุ่มเนาะก็ คุณอาจจะได้รับผิดชอบงานตรงนี้คือทำเป็นกลุ่มก็จริงแต่ตัวคุณอะต้องมาทำคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะก็ไม่มองว่าอยากจะให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็อาจจะถามว่าถ้าหากจะปรึกษากับใครได้ไหมก็ปรึกษาได้ค่ะปรึกษากับหัวหน้างานหรือว่าปรึกษากับบอสนะคะตรงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่ากลัวนะคะที่จะ คิดที่จะทำนะคะเนาะตรงนี้นะคะจงเปิดใจจงเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นจงมีความกล้าหาญที่จะทำนะคะตรงนี้นะสำหรับนะคะคนที่นะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นหัวหน้างานเจ้าของกิจการนะคะตรงนี้เนาะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานด้วยนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นนะคะลงทุนนะคะกับอาจจะเป็น connection ที่ตัวคุณเคยดีลงานกันมาก่อนนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในการงานคืออาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะในการลงทุนเกี่ยวกับนะคะสิ่งที่นะคะตัวคุณหรือว่า ผู้ร่วมลงทุนเคยคุยกันมาก่อนนะคะนะก็อาจจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะ ลงทุนนะคะ ใน ธุรกิจแบบไหนนะคะตรงนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่เงินจริงๆขึ้นมา2ใบนะคะก็คือได้เป็นไพ่4เหรียญก็คือตำแหน่งของคุณและเป็นไพ่ คิงถือเหรียญค่ะการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกยังมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ว่านะคุณนะคะจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้นำเงินเก็บนั้นไปลงทุนเพื่อทำอาจจะเป็นการร่วมหุ้นกับเพื่อนนะคะร่วมหุ้นกับ connection ของคุณนะคะเนาะอาจจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนซื้อหุ้นนะคะนะตรงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนเปิดร้านนะคะเปิดกิจการนะคะตรงนี้เป็นไปได้นะคะ ก็การเงินเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ไม่มีโชคลาภลาภลอยนะคะไม่มีเลยการงานการเงินจะได้มาจากการทำงานเท่านั้นนะคะแล้วก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบด้วยนะคะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะตรงนี้นะ สำหรับในเรื่องราวของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอาจจะเป็นสายตานะคะเนาะระมัดระวังในเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวนะคะแล้วก็ ปวดหัวลงเบ้าตาไมเกรนนะคะเป็นไปได้เนาะสำหรับใครที่เดินทางต้องขับรถตอนกลางคืนก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการแพ้แสงของดวงตาด้วยนะคะตรงนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครนะคะที่ มีเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวนะคะเกี่ยวกับความดันโลหิตนะคะโรคหัวใจนะคะตรงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะมีไพ่3ดาบเข้ามาแบบนี้นะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปีหาหมอนะคะทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะตรงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สำหรับ การทำบุญเสริมดวงนะคะการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนะคะเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะอาจจะเป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะโรคความดันตรงนี้นะคะจะช่วยให้ สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะสำหรับนะคะดวงความรักเดี๋ยวยังไงไม่จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist เนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะไม่จะอ่านดวงความรักคร่าวๆจากไพ่10ใบตรงนี้ให้ฟังก่อนนะคะสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอไหมมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอค่ะมีไพ่3เหรียญเข้ามาแบบนี้นะคะอาจจะได้เจอนะคะจากนะคะ การเขาเรียกว่าการเดินทางมีไพ่อัศวินถือเหรียญด้วยนะคะนะขอโทษค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะอาจจะได้พบได้เจอกันจากการเดินทางหรือจากการทำงานสำหรับคนโสดนะคะ แต่ไม่มองว่าตัวคุณก็ยังเหมือนกับมีกำแพงอ่ะเหมือนกับ คุณกลัวที่จะได้เริ่มต้นนะคะคืออย่ากลัวนะคนเขาเรียกว่าคนเราไม่ได้เหมือนกันซะทุกคนนะคะไม่ได้นิสัยเหมือนกันไม่ได้คบกันแล้วจะจบด้วยความเสียใจเหมือนกันซะทุกคนนะคะก็อยากจะให้เปิดใจคือช่วงแรกก็อาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะตรงนี้นะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนโสดนะแต่ว่ามีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ยังไปไปกลับกลับกันอยู่มีไพ่เทมเปอเรนต์เข้ามาแบบนี้นะคะก็ยังมีเขาเรียกว่ายังมีความ จะได้คุยกันอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้มีไพ่2ดาบเข้ามาแบบนี้นะคะถ้าหากว่าคุณขอความชัดเจนนะคะขอคอมมิตเมนต์ของเขาก็อาจจะ เสียใจอาจจะผิดหวังมีไพ่3ดาบเข้ามาด้วยแบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ มีคู่แล้วนะคะมีคู่แล้วเนาะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะก็ไม่มองว่า ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของเขาเรียกว่าอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะช่วงนี้เก็บตัวค่ะช่วงนี้เก็บตัวมากๆนะคะ อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันได้นะคะมีไพ่3ดาบเข้ามาแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่ต้องระมัดระวังค่ะบางครั้งบางทีเราอาจจะ ปิดบังคู่โดยที่ใช้เหตุผลว่ากลัวว่าเขาจะรู้แล้วเขาจะไม่สบายใจ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คนที่เป็นคู่กันเป็นสามีภรรยาเนาะเป็นคู่ชีวิตมีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันนะคะ ต้องคุยกันเยอะๆนะ แล้วก็อยากจะให้ อาจจะเขาเรียกว่าสร้างความหวานในความสัมพันธ์เนาะก็อาจจะมีการเขาเรียกว่า พากันนะคะไปนะคะเนาะ Temperance นะคะมีการพูดคุยกันหรือว่าอาจจะไปปิกนิกไปทานข้าวในสถานที่ใกล้น้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดีขึ้นนะตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นดวงคร่าวๆนะคะ ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ